ฉันขอโทษนะจ๊ะพี่ที่ฉันอ่ะต้องมาเป็นภาระให้กับพี่อ่ะ
พาลุงภาระอะไรกันล่ะจ๊ะพี่ต้องขอบคุณเธอมากกว่านะที่ยอมเสียสละดวงตาของเธอมาให้พี่อ่ะ พี่สัญญาเลยนะพี่จะไม่ทิ้งเธอไปไหนแน่นอน พี่จะอยู่กับเธอตลอดไป
ฉันดีใจจังเลยอ่ะได้ยินพี่พูดคำนี้แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ งั้นพี่รีบไปทำงานเถอะค่ะเดี๋ยวไปทำงานสาย
ได้สิจ๊ะงั้นพี่ไปก่อนนะบ๊ายบาย ขยะแขยงว่ะ ใครจะไปทนอยู่กับคนตาบอดอย่างมึงได้วะ รอกูได้แต่งงานกับเศรษฐีคนนั้นก่อนเถอะ ทิ้งมึงแน่
ที่รักมาแล้วเหรอคะ
มาแล้วจ้า
เอ๊ะทำไมเชือกมันเดินมาถึงแค่ตรงนี้แล้วมันไม่ไปต่ออ่ะ หรือว่า พี่โอมไม่ได้ไปทำงาน
อ้าวที่รักถอนหายใจทำไมอ่ะ
อืม พอดีว่าช่วงนี้เหนื่อยๆอะครับเวลาไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกเลยอะ ถ้ามีรถสักคันก็คงจะดีอะ
คิดว่าเรื่องอะไรซะอีก เรื่องแค่เนี้ยเดี๋ยวเจ๊ครีมจัดการให้ นี่จ้ะที่รัก เงินเนี้ย เก็บไว้เดินทางไปดูรถที่ชอบนะ
โห เยอะมากเลยอะขอบคุณมากเลยนะที่รัก
ไม่เป็นไรจ้ะ ปัญหาที่แก้ไขด้วยเงินอะสำหรับเจ๊ครีมแล้วอะมันไม่เรียกว่าปัญหา
จ้า งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไหม
จ้ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย นั่นมันกันนี่ไม่ใช่เหรอวะ กันนี่ เป็นไรไหม มา
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบใจมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ แล้ว ตาเธอเป็นไรอ่ะ
เรื่องมันยาวอะค่ะ แล้วนายคือ
อ๋อผมจอนไง
อ๋อ จอนเหรอ งั้นจอน นาย ช่วยดูในนี้ให้หน่อยดิว่ามีใครบ้างอะแล้วช่วยบอกให้ฉันรับรู้ด้วยนะ
อ๋อ วิดีโอนี้ มีผู้หญิงกับผู้ชายกำลังกอดกันอยู่
ชัวร์นะ
ชัวร์สิ
งั้นผู้ชายในเนี้ยมีเชือกมัดตรงที่กระเป๋าไหม
มี
โอเคฉันเข้าใจละงั้น ฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะไว้ว่างๆนายค่อยมาเที่ยวหาฉันที่บ้านละกัน
ได้จ้ะ อะไรวะ
นี่ที่รักคุณมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
วันเนี้ยพี่ไปไหนมาคะ
ตลกพี่ก็ไปทำงานมาไงจ๊ะ
ที่พี่จะโกหกฉันไปถึงไหน พี่ดูนี่สิ
เฮ้ย นี่เธอแอบตามพี่ไปเหรอเธอทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ใช่ ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของพี่เหรอ ฉันคิดผิดมากเลยนะที่มอบดวงตาของฉันให้กับพี่อ่ะ
รู้แล้วก็ดีเลยนี่ แต่รู้ตอนเนี้ยทุกอย่างมันก็สายเกินไปละ ต้องขอบคุณเธอนะที่เอาดวงตาของเธอมาให้พี่อ่ะให้พี่หลุดพ้นจากความมืดมิดอ่ะ แต่ที่รัก ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดวงตาคู่เนี้ยพี่จะดูแลเป็นอย่างดีเลยแหละ
นี่พี่ออมพี่จะไปไหนอ่ะพี่อย่าทิ้งฉันไปเลยนะฉันไม่เคยโกรธเลยที่พี่มีผู้หญิงคนอื่นน่ะขอแค่พี่อยู่กับฉันก็พอพี่อย่าทิ้งฉันไปไหนเลยนะ
พอได้ละพี่ใช้ชีวิตแบบนี้มานานเกินไปละ ถึงเวลาที่พี่จะต้องไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวของพี่บ้างละ โชคดีนะ
ไม่เอากลับมานะอย่าไปเลยนะไม่เอา ไม่เอาไม่เอากลับมาได้ไหม
ทีนี้แหละกูได้ใช้ชีวิตอิสระของกูแล้วเว้ย เย้